เลือดมันเป็นแบบร้อยล้านเลยนะ โอเค เลือดเรายังเจนอยู่เรื่อยๆ น่าจะสู้ได้อยู่แหละ คิดว่านะ สู้บอสเลยนะเว้ย บอสดันหนึ่ง เลเวล6 แต่คือเลือดมันเยอะไง จริงๆมันตีแรงมากเลยนะ เพียงแค่ผมค่าสถานะเยอะกว่า แล้วการเจนเลือดอะ ขึ้นมาเรื่อยๆ ผมไม่อยากรู้เหมือนกันเวลามันตายอะมันจะให้ รู้มันให้ของสุ่มแต่ไม่รู้ว่าเราจะได้อะไร มันจะมีหัวกะโหลก 10% มีเนื้อ มีหนัง มีอะไร เลือดเราไม่ลดเลย คือแบบแม่งดีจัด นี่สินะ ที่เรียกว่าวิวัฒนาการของไดโนเสาร์ ก่อนหน้านี้คือผมตีได้นะ แต่ว่ามันไม่ตาย เลือดเราหมด <laughs> อันนี้เลือดเราแบบเพิ่มไหม เพิ่ม เอ้ย เอ้ย เพิ่ม ตีกลับเพิ่มอยู่ เอาว่ะ สู้บอส เรามีพรรคพวกที่เป็นหมูหมากาไก่อะ เลือดระดับร้อยล้านแล้วไงวะ ฉกเข้าไป ฉกเข้าไป ตัวเล็กสู้ตัวใหญ่ ก็ไม่เท่าไหร่อะ เลือดเราแม่งไม่ลดเลยอะ ก็ลดแหละ แต่ว่ามันเชนเรื่อยๆ มันโกงเลยอะ แต่ไม่ได้โกงนะ เอาวะ ซื้อ ได้เลยมา ผมแม่งไม่ได้กระดูกด้วย นี่ไงมันจะมีของสุ่ม มีเงิน มีเนื้อ นู่นนี่นั่นโน่น มีกระดูก แล้วก็มีพวกจิปาถะกระดูก คือผมแม่ง ขนาดฆ่าบอสยังเกลือเลยอะ ถามจริง อะไรมันจะเกลือขนาดนั้นวะฮะ เกลือแบบ เกลือเกินไปหรือเปล่า <laughs> เกลือเกินไป อีกสักรอบไป ไม่เอา ขี้เกียจคอย